สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ PHOOMMII นักดนตรีแห่งเกม Iruna Online Thailand ครับ วันนี้จะพามาตีกบกันนะครับ แบบยังไงดีอะ <laughs> เอาแบบตีช้าๆแล้วกัน แต่ก็ตีไหวนะ ก็หายไปหลายวันครับ ไปหาที่ทำคลิปมาก็เวลด้วยก็เลยเจอที่ที่เหมาะแล้ว ก็ส่วนคนมันมีเรื่องนึงครับ นอกจากเรื่องการเวลนี้ผมจะขอบอกเลยว่า จะถามอะไรผมอะ ถามแต่เรื่องนักดนตรีนะ คืออย่างอื่นผมไม่รู้เรื่องเลย คือรู้สึกคลิปแรกๆผมก็บอกแล้วนะว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องนักดนตรีอะ แอดผมมาคุยกับผมได้เลย แต่เรื่องอื่นนี่ผมไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่อะไรมากครับ แต่คือแบบเวลาถามเรื่องอื่นเงี้ยผมตอบไม่ได้ไง ผมไม่รู้จะตอบยังไงดี ก็เลยมาบอกตรงคลิปนี้เลยว่า ถามได้แต่นักดนตรีเท่านั้น only only <laughs> ก็ไปทำ skill ใหม่ของสัตว์เลี้ยงมาด้วยครับ ก็ได้ skill 2 skill มาดีๆสำหรับผม ก็จะได้ skill นี้ Life Charge เป็น skill ที่ทำให้เราอะรีเลือดตัวเองได้รัวๆเลย อย่างนี้ อ้าว เนี่ย ดูนะ เห็นไหม มันจะขึ้นอย่างนี้ตลอด 10 วิจนเต็ม หลังหมด skill ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ เอาระหว่างที่ทำ skill อะ skill อันนี้นะ ระหว่างที่มันทำงานอยู่ การป้องกันเราจะเป็น0 มอนตีทีเดียวเราตายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม แล้วก็อันนี้ครับ skill Quick Turn อันนี้จะเกี่ยวกับพวกการหลบหลีกเพิ่มขึ้น มาเดี๋ยวเราจะมาลองตีกันดู แต่กบ อ่ะ เจอละ เจอละ ยาที่รีเลือดแนะนำให้เป็นเหล้ารีไวต้าคัดอย่างดีนะครับ จะทำให้เรารอดปลอดภัยจากกบพวกนี้ นี่เลย ก็วันนี้เวลผมตันแล้วด้วย ตอนช่วงเย็นๆน่ะ ก็เวลยากอยู่ครับ ถ้าไม่มีคอนี่คงอีกนาน ผมขาด skill ไป skill หนึ่งของ นักดนตรีก็เลยตีกบช้า ก็ถ้า skill นั้นมาผมคงตีกบไวกว่านี้ แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมไม่พาเวลและไม่พาไปหาของนะครับ มีอะไรทำได้เดี๋ยวแนะนำไป เนื่องจากช่วงนี้หลังจากเวลผมตัน นึกว่างาน buff จะหมดแล้ว มันกลับมีหนักกว่าเดิมอีก ไม่นะลิลลี่ นี่ครับก็ ไหวนะ แต่นานหน่อย ผมอัพคีมานิดเดียวไง ก็ถ้าเวล ที่มัน limit นะ ถ้ามันเพิ่มมากกว่านี้ผมก็คงอัพตัดลงคีเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวนี่ไง ได้เวลาดู skill ที่ผมบอกแล้ว Life Charge นี่ไง เราจะขยับไม่ได้ด้วยเวลาใช้ skill นี้ ยกเว้นนั่ง ผู้ใดเดี๋ยวค่อย ก็ status ตอนนี้ที่หลังเวลตันนะครับ ผมอัพอย่างนี้ ที่จริงเราควรจะ ของเซิร์ฟนอกที่เห็นนะตีแรงๆเลยก็จะอัพ STR กับ CRT ด้วย อัพให้ตันเลย แต่ผมก็สงสัยก็คือแบบ ผมก็อัพตามเขานะ แต่ตัดไม่พออะทั้งที่เขาเวลน้อยกว่าผมในเซิร์ฟนอก ก็เลยคิดว่าของนอกคงจะมีตัดให้เพิ่มมากกว่าเรา แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆ ผมก็ตีไหวแล้วก็ปล่อยมันไปเนาะ ก็ วันนี้ก็คงจะมาเรื่องนี้แหละครับ การเวลของผม เห็นแล้วใช่ไหมว่านักดนตรีก็โหดได้ มั้ง หรือว่าผมไม่โหดไม่รู้ คงใช้สโลแกนเดิม นักดนตรีกากๆ <laughs> ไปแล้วครับ เจอกันทักได้นะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ